ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
คนอื่นนะ คนอื่นเขามีอาชีพที่สองที่สามกันหมดแล้วไอ้ครั้นเราก็อยากมีอาชีพที่สองกับเขาเหมือนกัน จะไปขอเค้กกล้วยหอมแม่ นางก็ไม่ให้หวงขายสูตรกูด้วยสิ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ปั้นดินน้ำมันเล่นเหรอ
เฮ้ย ดูดีๆดิเพื่อน นี่เห็นไหม
มันแป้งโดที่เด็ก
เล่น
นี่หว่า
คุณผู้ชมคะ ดูสิคะคนเราเนี่ยพอจะเริ่มต้นทำความดีมักจะมีมารผจญอย่างนี้แหละค่ะ เราต้องอดทนค่ะ เราต้องอดทน
แหมพวกเราก็ไปแซวเขาว่าทำแป้งแต่ว่า
คุณแม่คืออย่างนี้หนูว่าอยากมีอาชีพที่สองเหมือนสองคนนี้บ้าง
แล้วปั้นแป้งนี้ทำอะไรอ่ะ
หนูจะลองทำขนมไหว้พระอาทิตย์ดู
ไป เขามีแต่ขนมไหว้พระจันทร์จะมาไหว้พระอาทิตย์ไม่มี
เราเริ่มต้นอะไรใหม่ เราต้องเริ่มเป็นคนแรก เราต้องเริ่มต้นประเพณีนี้เป็นคนแรก
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะมากขนมไหว้
อะไรที่เหมาะกับเขา
ตั๊กต้องทำกะหรี่
ปั๊บ จะเว้นวรรคเพื่อ
น้ำลายมันติดคอ
มาเปิดรายการดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
นี่หนูชอบเสื้อผ้า
ชอบไหมคะคุณผู้ชมชอบชุดเราไหมเย้ คุณผู้ชมค่ะชุดเราลงทุนแพงมากคือตอนนี้หาซื้อเนี่ยไม่มีแล้ว
หมดตลาด
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าต้องตัดขอฝากบอกเข้ามาใน inbox ได้นะร้านไหนที่ต้องการเป็นผู้สนับสนุนเสื้อผ้ารายการผู้หญิงทำมาหากินสี่สาวสี่ไซส์ ติดต่อใน inbox เราได้เลยยินดีต้อนรับนะคุณผู้ชมค่ะแล้วเราก็มาพูดชื่อร้านให้คุณทุกวันเลย
เอามา
เอาไหมเอาไหม
นะถ้าใครสนใจ inbox มาเลยนะจ๊ะ
จ้า อันนี้อาชีพที่หนึ่ง
เราหมดแล้วค่ะ
อาชีพที่หนึ่งผ่านไปคุณผู้ชมขาจริง ๆ แล้วการจะทำอะไรมันต้องไม่ล้มเลิกง่ายๆเหมือนกับแขกรับเชิญของเราคนนี้เขาสามารถทลายความกลัวความกลัวของพวกเขาที่เขากลัวมากเหลือเกินว่าไม่เคยที่จะชอบเข้าครัวไม่เคยที่จะชอบทำอะไรที่มันยากๆเลยแต่คนนี้ผ่านมาได้แล้วทำขนมอร่อยด้วยคุณผู้ชมทำครัวซองที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยในลำดับการทำครัวซองเขาอยู่ขั้นเทพ
ว้าวงั้นพบกับเขาเลย
เชฟเจมส์ค่ะจากร้าน James Boulangerie ค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เห็นบอกว่ากว่าที่จะมาช่ำชองเชี่ยวชาญเรื่องครัวซองได้ขนาดนี้เห็นว่าทำพังมาเยอะมากเลยเหรอ
ทำพังมาเยอะครับเพราะว่าครัวซองเป็นอะไรที่ทำยากแล้วผมไม่ถนัดผมถนัดขนมเค้ก
อะไรที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันยาก
จริงๆทุกขั้นตอนเลย
เห็นเขาบอกอุณหภูมิห้องก็เกี่ยวเหรอ
หลายๆอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกขั้นตอนเลยครับ
เลือกแป้งเลือกเนยเลือกอากาศ อากาศแล้วก็ต้องเลือกไฟในการอบ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอก
มันพังเยอะขนาดไหนอะเจม
ก็หลายพันชิ้น
ที่ทิ้ง
หลายพันชิ้น
ทำไมไม่เรียกพวกพี่
เนาะไอ้ที่จะทิ้ง
ไอ้ที่จะทิ้งอะ
เรากว่าจะประสบความสำเร็จใช้เวลานานแค่ไหนอะคะ
ก็จริงๆร้านผมเปิดวันที่4 มกราที่แล้ว
ครับผม
เปิดมาได้2 เดือนเจอโควิดครับแล้วก็ตอนแรกก็เครียดมากว่าแบบเราเปิดมาลงทุนเยอะมากกลับกลายเป็นสวนกระแสเราไม่เคยทำ marketing เลยร้านเรานะครับ
ค่ะ
เป็นลูกค้าบอกต่อล้วนๆใช่มาชิมแล้วก็
บอกต่อ
ซื้อไปฝาก แล้วก็ return คนที่ได้ขนมที่เขาซื้อมาฝากก็กลับมาซื้อแล้วไปฝากคนอื่นครับ
ชำนาญขนมเค้กแต่ครัวซองนี่คือความกลัว
ความกลัว
แล้วเราข้ามเอาชนะความกลัวได้ไง
ต้องเท้าความก่อนว่าผมเคยเรียนที่กระดองเบอร์ฝึกงานจนได้เป็นอาจารย์สอนในห้องปฏิบัติที่กระดองเบอร์ก็สอนทำขนมเค้กแล้วจะมี practical หนึ่งที่ต้องสอนทำขนมปังครับแล้วเราก็ไม่มั่นใจละเพราะว่าเวลาเรียนเราพังตลอด ทำเละตลอดเนยเละทุกอย่างเละหมด เราก็เลยบอกเชฟว่าเอ้ยผมอยากทำฝึกฝนเชฟก็ส่ง recipe มา you ไปทำเองนะทำเสร็จปุ๊บเอามาส่งก็ไม่ผ่านทำใหม่เขาก็จะสอนบอกเอ้ยตรงนี้นิดนึงตรงนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยจนปรับเรื่อยๆแล้วจนผมอยากเปิดร้านตอนลาออกปุ๊บมาเปิดร้านเชฟก็ส่ง recipe มาอีกอันนึงเป็นอันที่ดี แต่มันก็ไม่ work กับร้านเราก็คือต้องปรับไม่ work กับเตาอบเราอากาศในร้านอะไรมันเพี้ยนไปหมดครับฝึกฝนจนออกมาได้เป็นอย่างนี้
กว่าจะมั่นใจแล้วเอาออกมาได้แบบนี้
ทีนี้พี่อยากจะถามเจมว่าพี่กินได้ยัง
เดี๋ยว
ยากมากเลย
แล้วฉายาเทพครัวซองมาได้ยังไง
ก็จริงๆผมไม่ได้เป็นเทพอะไรนะผมก็คือคนทำขนมปังคนหนึ่งที่อยากทำให้ลูกค้าดีที่สุดทุกชิ้น ผมใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆผมเก็บรายละเอียด
เห็นบอกว่ากว่าจะได้กินครัวซองที่ร้านนี่นานมากกี่ชั่วโมง
เข้าแถวนานมากเลยใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวต้องถามคนหน้าร้านนะครับ ผมอยู่แต่ในครัว
อยู่แต่ในครัวใช่ไหมไหนใครอยู่หน้าร้านคะเป็นไงฮะหน้าร้านถูกด่าไหมคะ
แย่งชิงกันพอสมควร
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ
มันรอคิวนานขนาดไหน
นานสุดกี่ชั่วโมงอะ
ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเขาจะมาแคมป์ตั้งแต่ก่อนร้านเปิดเลย
โอ้โห
นะครับแล้วก็อีกกรณีที่นานมากๆที่เคยเกิดขึ้นก็คือการสั่งจองผ่านทาง Line Official ของร้าน James Boulangerie เคยมีนานสุดๆก็ประมาณ 3 เดือน
3 เดือน
ใช่ครับ
อ่ะเลยดีกว่า
ทำไมมันถึงนานขนาดนั้น
3 เดือน
ของเราเนี่ยครับได้รับการตอบรับดีมากๆแล้วก็ดีจนน่าตกใจในเวลาที่สั้นมากๆครับก็เลยแรกๆก็ยังอาจจะยังปรับตัวไม่ค่อยทันเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เราได้ขยายกำลังการผลิตเพิ่มแล้วเพราะฉะนั้นใช่ครับก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นอาจจะไม่ได้นานเท่าแต่ก่อน
ก็แค่2 เดือนกับ45
ชิมตัวไหนก่อนดีครับ
ก็เป็น original ก่อนก็ได้ครับ
คุณถอยมาคุณถอยมาเดี๋ยวให้เชฟนายทำให้
เดี๋ยวแค่หยิบสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แชร์
เราก็นึกว่าเอ๊ะ
เดี๋ยวพี่แชร์กัน
จะได้
แชร์กัน
อ๋อ
ใส่เสน่ห์ว่ะ
พี่นายทำอะไรพี่นายทำอะไร ใส่อะไรใส่ความรักเอานี่พี่ตั๊กเขาทำงี้ทำงี้ด้วยนะแล้วก็ใส่ด้วยน่ารักจังเลยคนเป็นเชฟน่ารัก
น่ารักจังเลย
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่
85 บาท
85 บาทเชฟนาย
คุณแม่ แค่หนูฉี่แล้วกินขึ้นมาเนี่ยหนูก็รู้แล้วว่ามันเทพจริงๆ
อร่อยกินหอมและอย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้150
แต่ตัวใหญ่มาก
เล็งไอ้ตัวนี้ไว้เนี่ยเล็งไอ้ตัวนี้ไว้เนี่ย
เป็นไงคะพี่ตั๊ก
อร่อยมาก
อยากให้คุณลองทุกอันอันนี้คือมีนูเทลล่าข้างในช็อกโกแลตข้างใน
รักแม่ที่สุดอ่ะ
นี่พี่ตั๊กยังไม่ใส่นะเอามาก่อน ยังไม่จบนะไปเอาความรักไปให้เขาไป
จ้ะนายครับ อุ้ยใส่ทอง อุ้ย
ปัดฝุ่น
ร่วมทำมาหากินโดยคอดี้พลัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ
วัตถุดิบมาจากไหนส่วนใหญ่
ครับแป้งเนย ช็อกโกแลต ครีม เรานำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส
ว่าเนยนี่ต้องเป็นเนยอันนี้เท่านั้นเพราะอะไร
เนยของเราจะเป็นเนยที่ ได้รับการยอมรับจากทั่วยุโรปต้นกำเนิดมาจากวัวเลี้ยงโดยหมู่บ้านนี้เท่านั้น ก็จะสภาพอากาศก็จะดีครับแต่นี้เนยจะไม่เพี้ยนเลยสักล็อต
เนยน้องที่นำเข้าแพงมากรู้ไหมกิโลเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
กิโลละประมาณเกือบ500ครับ
เป็นกิโลเลย500ใช้ได้กี่ชิ้น
1กิโลใช้ได้2ชิ้น1ชิ้นมี18ครัวซอง
อ๋อ อ่ะหมายถึงว่าแป้งที่น้องนับก็คือแป้งก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่
สำหรับการจะแบ่งเป็นครัวซอง
ครับ
ถ้าสมมติว่าได้2ชิ้นก็18คูณ2ไหมคะ
ครับ
หรือได้น้อยกว่านั้นไหม
ก็มีบวกลบนิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อย
ครับ
มันบอกว่า
เป็นไงคะพี่ไฮคะพี่ไฮจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
มันมีความสุขมากคุณแม่เหมือนอยู่ฝรั่งเศส อร่อยมากคุณเป็นคนที่ไม่ชอบกินครัวซองบอกตรง
ครับ
ตั้งแต่กินที่ฝรั่งเศสมาก็ลองไล่กินในประเทศไทยในทั่วประเทศเลยก็ยังไม่เหมือนที่นั่น มากินวันนี้แล้วต้องบอกว่าต้องขอเบอร์เลย
ขอเบอร์ที่จะไปซื้อที่ร้านหรือจะไปแต่งงานกับเชฟ เวลาเขากินอะไรอร่อยเขาจะถามหาเชฟแล้วเขาก็บอกว่าแต่งงานหรือยังแต่งงานหรือยัง
ยังครับ
อ้าว
ใกล้ใกล้แล้ว
มีแฟนอ๋อใกล้แล้วเหรอ
แฟนมาด้วย
สวัสดีลูกค้า
เดี๋ยวบอกใกล้แล้ว
ภูมิใจเนาะภูมิใจไหม
แต่เห็นบอกว่าก่อนจะมาถึงมันจะเป็นเด็กที่เกเรมาก่อนแล้วเกเรขนาดไหน
ก็จริงๆผมเป็นคน เรียนไม่เก่งผมก็เลยไม่เรียนดีกว่าตอนเด็ก
เอางี้ดีกว่าความเกเรระดับ10เราอยู่ในเบอร์
จริงๆผมอยู่6 7
คุณแม่ว่าไงบ้าง
คุณแม่ก็กลุ้มใจเข้าห้องปกครอง เกือบทุกอาทิตย์ช่วงหลังๆนะครับ
พี่ว่าระดับ8แล้วล่ะเจ
ครับ เขาก็รู้แล้วว่าเราไม่ชอบเรียน
ค่ะ
ตอนจบม.6 เขาก็ยื่นข้อเสนอมาให้2อย่างก็คือ จะเรียนตัดผมหรือทำอาหารตอนแรกผมก็จะขอเข้ามหาลัยเอกชนตามเพื่อน
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าตัดผมอาจจะไม่ใช่แนวผม
เออเนาะ
ลองไปทำอาหารดู ขอยื่นข้อเสนอว่าขอทำขนมเขาก็ไม่ให้ให้เรียนทำอาหารก่อนเพราะเขาดูว่าเราไปได้ไหมใช่ใช่ครับ ครับก็เลยเรียนทำอาหารจบก็เลยต่อทำขนม
งั้นแสดงว่าเจมส์เนี่ยเรียนเลอกองลงเบอร์อาหารคาวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแล้วหนูก็มาต่อเป็น
ขนม
เบเกอรี่
แล้วก็ต่อด้วยขนมปัง
ต่อขนมปังด้วย
ใช่
ทำไมแม่เขาถึงให้เจมส์เลือกแค่สองทางอะระหว่างทำผมกับทำอาหาร
เขามองว่าเป็นสายอาชีพ
อาชีพใช่ไหม
ใช่ครับยังไงก็ไม่อดตายอะไรเงี้ย
คุณพ่อคุณแม่คิดว่าเรียนไปอาจจะไม่จบหรือเปล่า
ใช่เขายังไงผมก็มั่นใจว่าผมไม่จบ
คือเราก็รู้ตัวเรา
อยู่
ติดเพื่อนไงพี่ตั๊กเพื่อนพาไปไหนไปเกเรเราก็ลุยไปกับเพื่อนไง
แล้วทำอาหารครั้งแรกเจมเป็นไงอ่ะ
ก็จริงๆผมทำไม่เป็นเลยตอนแรกนะครับ
นั่นสิเนาะ
จับมีดอะไรยังไม่เป็นเลย
เหมือนไปเรียนเริ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
เลยอะ
แต่ก็ไปเรื่อยๆผมเอ้ยเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ชิมเขาเริ่มมี feedback กลับมาดีเราก็เริ่มมั่นใจขึ้นเลยอยากทำก็เลยได้
ในที่สุดก็คือได้เป็นครูเป็นอาจารย์ที่จะสอน
ในห้องปฏิบัติ
ในห้องปฏิบัติงาน
เจมส์สอนอะไรบ้างคะในนั้น
สอนเค้ก
แล้วอะไรที่ทำให้ตัดสินใจมาเปิดร้าน
อยากตีกรอบให้แตกก็เลยได้ฝึกฝนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเราทำได้ดีขึ้นดีขึ้นจนแบบเรามั่นใจแล้วตัวเนี้ยแล้วมันยากมัน challenge กับผมผมก็เลยลุยเลยครับ
พอเปิดมาเดือนแรกก็เจอโควิดซะเลยคุณแม่ให้คำปรึกษาไหมคะ
ให้คำปรึกษาตลอดครับก็ให้กำลังใจทุกอย่างตลอด
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เจมบอกว่ายังคาใจอยู่ถึงทุกวันนี้ก็คือใบปริญญา
ใช่
เพราะเพื่อนๆจบปริญญาแต่เจมไม่ได้จบ
ตอนที่เพื่อนรับปริญญาผมก็ไปงานผมจะรู้สึก เสียใจลึกๆตลอดว่าแบบเอ้ยเราไม่มีให้เขา แต่คุณแม่ก็จะบอกตลอดว่าไม่จำเป็น
จริงๆก็สามารถเรียนได้นี่
ครับ <laughs> แต่หัวของผมน่าจะไม่
เหมือนกับตอนนี้จริงๆเพื่อนๆที่มองเจมอยู่อาจจะอิจฉาเจมก็ได้
ใช่
เขาอาจจะอยากออกมาแบบเจมแต่เขาไม่มีโอกาสก็ได้ มันเป็นแบบเหมือนเขาขีดมาละ ให้มาเป็นเทพแห่งครัวซอง
คือแม้จะเคยเป็นอาจารย์นะแต่ทำไมตอนจะเปิดร้านทำไมเจมส์คิดนานมากเลยอะ
ก็คิดนานครับก็คือจริงๆผมอยากฝึกฝนจนเรามั่นใจ เราแน่นนักเรียน ก็ เรียนในระดับหนึ่งเนาะเรารู้ความรู้ระดับหนึ่งแต่ตอนทำงานมันไม่เหมือนกันเลย มันเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมาก
ตอนที่น้องเจมส์จะเปิดร้านไปปรึกษาแม่ไหม
ปรึกษาเพราะเขาเป็นกำลังให้ผม แต่ผมก็คืนเขาไปหมดแล้ว
กำลังแต่ว่าอยู่ในกำลังทรัพย์
ได้รับคำแนะนำอะไร
หรือแม่คือขุมทรัพย์ของลูกไง
คุณแม่กับคุณพ่อแนะนำอะไรบ้าง
ก็ต้องคิดเขาก็บอกก่อนว่า ลูกจะขายอะไรขายให้ใคร ขายคนกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยครับขายราคาเท่าไหร่
ต้องตีโจทย์ให้แตก
ใช่แล้วผมไม่รู้เลยผมแค่ผมอยากทำขนมอยากขายให้คนลองชิมครับแค่นั้นเองใช่ครับ
คุณผู้ชมคะในระหว่างที่คุยกันพิธีกรเรานะคะ
อร่อยมาก
ลอง dark choc ไหมครับ
พี่ตาขาเป็นไงคะ
หยุด
เทล่าอันนั้นคือ
หยุดมือไม่ได้เลยอ่ะ
ครับใช่ครับ
เหรอ และอันนั้นคือ dark choc
dark choc
พี่ตาขาเวลากินเอางี้นวมสอนให้พี่ตากัดเลย
กัดเลย
อย่าฉีกเลย
ก็ควรจะอย่างนั้น
ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่นี่ออกทีวีไงคุณแม่
ไม่ฉีกให้เจ๊คนเดียว
ออกทีวีได้ยังไง
อันไหนที่ขายดีที่สุดคะเชฟไหนแมคคาเดเมียอันที่พี่ไฮทาน
อร่อยไหมพี่ตั๊กอร่อยทุกอย่างเอางี้
dark เท่าไหร่ dark เท่าไหร่
dark 150
และอันนี้ล่ะลูก
230ครับ
อร่อยมากแล้วก็
อร่อยทุกอันเอางี้ของแม่อร่อยทุกอันเริ่มแต่ ori เลยเมื่อกี้
ขอแม่ขอชิมต่อจากพี่ตั๊กได้ไหมคะ
แม่ค่ะฝั่งนี้
พอแล้ว
คุณแม่กินแบบไม่ต้องผู้ดีอ่ะเอาแบบไม่ต้องผู้ดีอ่ะอยากเห็นอ่ะ
เนี่ยมันก็เหมือนกันแหละ
แม่เอาเลยนี่ไม่ต้องทำอย่างนี้โอ้โหสะใจ
ตายแล้ว
คุณผู้ชมคะ
นี่หอก
อร่อยมากสมแล้วที่เขาเป็นเทพอ่ะ
คุณผู้ชมอร่อย
น้องเจมส์ค่ะ
แม่ค่ะ
ครัวซองที่ดีต้องยังไง
ก็คงเป็นครัวซองที่พิถีพิถันในการทำครับสำหรับผมนะ
อร่อยมาก
ในฐานะที่คุณแม่เป็นทุกอย่างให้เจมส์ตั้งแต่เริ่มต้นมีกฎ2ข้อให้เลือกมีทาง2ทางให้เลือกจนในที่สุดเป็นที่ปรึกษาเป็นขุมทรัพย์ให้หมดมีอะไรอยากจะพูดถึงคุณแม่
ก็ขอบคุณคุณแม่ครับที่คอยให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะยามทุกข์หรือความสุขครับจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังมาช่วยที่ร้านเป็นแบบแพ็คขนมหรือเสิร์ฟอะไรเงี้ยครับเขาก็ขอบคุณแล้วก็รักมากๆครับ
นี่
ถ้าพวกเราอยากตามไปชิมได้ที่ไหนจ๊ะ
ครับก็เดี๋ยวให้คุณปกป้องพูด
คุณปกป้องคะถ้าเราจะไปถลกหนังหัวคุณปกป้อง ก็รอนานไงฮะเราจะไปถลกหนังหัวคุณปกป้องได้ที่ไหนคะ
ก็ร้านจะตั้งอยู่บนเส้นพุทธมณฑลสาย4 พรานนกนะครับก็สามารถที่จะ walk in เข้าไปที่ร้านได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปเช้านิดนึงนะครับแล้วร้านเราเนี่ยจะหยุดทุกวันจันทร์บ่าย 2เนี่ยก็แทบจะหมดแล้วครับ
เปิด9 โมงงั้นก็ตี 4เราก็ไปยืนรอได้แล้วนะ
ไม่ต้องแล้วเพราะว่ากำลังผลิตเขามีมากแล้วเนาะคุณปกป้องเนาะผู้ชมแวะไปได้ตามที่คุณปกป้องบอกนะคะ
แต่บ่าย 3ก็หมดแล้วคุณแม่รีบไปดีกว่าอย่างว่า
ใช่
สามารถพิมพ์ติดต่อเข้าไปทางทั้ง LINE แอดแล้วก็ทาง inbox ได้เลยครับเพราะว่าเราจะมีทีมแอดมินที่จะคอยประสานงานกับลูกค้า
เดี๋ยวนี้เขารับมือได้แล้วตอนแรกเราอาจจะไม่ได้ตั้งหลักใช่ไหมเจมส์ถ้าอย่างนั้นถามเชฟนายค่ะว่าครัวซองที่ดีต้องใส่อะไรคะ
มันต้องเป็นยังไงพี่นายจ๋า
ใส่ใจ
พูดอีกก็ถูกอีกอ่ะ
ถูกอีกวันนี้ขอบคุณเชฟนายและขอบคุณเชฟเจมส์ค่ะและขอบคุณปกป้องด้วยค่ะขอบคุณนะคะชมขาพูดกับปกป้องดีๆนะไม่ต้องไปถลกหนังหัวนะ เพราะว่าน้องก็ต้องยุ่งอะเนาะทุกอย่างก็ต้องเป็นคิว
ลูกค้าเยอะ
วันนี้ไม่ได้ทานเดี๋ยวเรารออีกวันหนึ่งก็ได้ แล้วกำลังผลิตก็มีมากพอ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากเด็กหนุ่มคนนี้คุณผู้ชมคืออยากจะบอกต่อไปเลยอะไรที่ไม่สำเร็จอย่าเพิ่งหยุด ความสำเร็จอะมันไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำซะทุกเรื่องไป คนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่ร่ำรวยในปัจจุบัน หรือคนที่อยู่ในหนังสือหรือที่เราอยากจะเป็นเห็นเป็นไอดอลเขาก็ทำซ้ำๆย้ำๆซ้ำแล้วเนี่ยเหมือนกับที่
ซ้ำๆย้ำๆเติมอยู่
แม่จะร้องเพลงจะร้องเพลง อย่างของเจมส์คุณผู้ชมขาบอกแล้วว่าทิ้งมากว่าจะอร่อยอย่างวันนี้กว่าจะพอใจทั้งคนทำทั้งตัวเชฟ ทั้งตัวลูกค้า ทิ้งไปไม่รู้กี่พัน
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะอะไรก็ตามมันไม่ง่าย อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยสู้ต่อไป เหมือนกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ และช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีสาวสวยหุ่นเสียคนนี้จะมาคุยกับเราสักครู่ค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
มั่นใจผม มั่นใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
ต้อนรับพิธีกรสาวนักธุรกิจสาวหุ่นเสียไม่เหมือนใคร คุณเอิร์กพงษ์พร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ปีใหม่ไปไหนมา
ปีใหม่ก็ไปทะเลนิดนึง ก็ต้องมีไปบ้างอ่ะคือทำงานทั้งปีก็ขอหยุดหน่อย ก็นะพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง
เห็นไปเที่ยวกับคุณแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไปที่ไหนมา
จริง ๆ กับคุณแม่ก็ไปกันบ่อยๆอยู่แล้ว ไปกรุงเทพบ้างไปต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูคุณแม่ทีน่ารักไหม
ไปงานบ้างก็คือเราถึงแม้จะทำงานเยอะต้องดูแลคุณแม่
ใช่
ก็ต้องบอกว่าคุณแม่ก็ 75 แล้วไงคะก็มีหลากหลายอย่างแหละที่เกิดขึ้นที่เปลี่ยนแปลงไป จากตอนสาวๆ โดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยจะรับตัวเองไม่ได้เลย ถ้าเผื่อว่าเขาไม่เหมือนสมัยก่อน เพราะว่าคุณแม่เป็นคนช่างแต่งตัวชอบออกจากบ้าน
คุณแม่ยังใส่ส้นสูงไหวไหม
ใส่ส้นสูง ใส่มาตลอด ตอนนี้ก็ลดลงมาแต่ยังชอบใส่ส้นสูงตลอด มันมีช่วงหนึ่งที่แบบแอบสังเกตเห็นว่าเอ้ยคุณแม่แบบทำไมอยู่บ้านอะแปลกผิดปกติแล้วเนี่ยใช่
เป็นคนชอบออก
เพราะไม่เคยอยู่เลยล่ะค่ะ เราก็เลยแบบอ้าวแม่ไม่ไปไหนเหรอคะทำไมอยู่บ้าน เขาก็เลยบอกว่า แม่รู้สึกไม่ค่อยแบบเดินไม่ค่อยถนัดแม่รู้สึกเหมือนจะมีปัญหาเข่า เราก็เอ๊ะเอาละแอบสังเกตอากับกริยาเวลาเคลื่อนไหวเปลี่ยนไปจริง ๆ อย่างเวลาจะลุกอย่างเงี้ยปกติคุณแม่เป็นคนลุกนั่งที่เร็ว ชอบทำอะไรเร็ว ลุกจากเตียงก็คือลุกเลย แต่อันเนี้ยเราแอบเห็นว่าคุณแม่จะต้องใช้แขนเนี่ยเหมือนแบบพยุงตัวขึ้นมาดันขึ้นมา คือไม่สามารถแบบลุกเลยแบบนี้ได้ แล้วก็เวลาขึ้นบันไดก็เห็นชัด ว่าจะมีการแบบโหนราวเล็กน้อย ซึ่งปกติก็จะก้าวขึ้นได้ปกติอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่บ้านด้วยเราก็เลยบอกว่า เอ๊ะไปหาผู้เชี่ยวชาญหน่อยดีกว่า ดูซิว่าเป็นอะไรมากไหมอย่างเงี้ยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญก็บอกเลยบอกว่าอ๋อ ไปตรวจเข่าก็รู้เลยว่าอันนี้คอลลาเจนเสื่อมตามวัยครับด้วยวัยสูงอายุยังไงก็ต้องเสื่อมและคอลลาเจนเป็นเรื่องที่ทุกคนมีอยู่ในร่างกายตามธรรมชาติอยู่แล้วก็บอกว่าอ๋อมันมีวิธีรักษาอยู่หลายวิธีแต่เอางี้ดีกว่าขอแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดละกันก็คือวิธีของการทานเข้าไปนั่นคือคอลลาเจน type 2 ก็ไปเจอตัวนี้เพราะเขาระบุไว้อย่างชัดเจนหน้ากล่องเลยตัวนี้ก็คือ CC Calcium and Collagen เห็นไหมคะเขาระบุไว้เลยว่าเป็นคอลลาเจน type 2 ต้องสังเกตที่เขียนหน้ากล่องอย่างชัดเจนเพราะนั่นแสดงว่าเขาเป็นคอลลาเจน type 2 จริงๆค่ะ ตั้งแต่เอิร์กหามาในท้องตลาดแทบจะเห็นตัวนี้ตัวเดียวเลยแหละที่ระบุชัดเจนแบบนี้แล้วนอกจากนั้นเราก็ดูว่าอ๋อแล้วเขามีคอลลาเจนเพปไทด์ด้วยซึ่งคอลลาเจนเพปไทด์ก็คือคอลลาเจนที่คนนิยมทานนอกจากนั้นในกล่องนี้เขายังมีแคลเซียมอีก2ชนิดผสมอยู่ด้วยและที่ชอบมากคืออ่านดูด้านหลังมีวิตามินซีและวิตามินดีพอเราเห็นแล้วแบบเอ้ยเจอแล้วล่ะแม่นี่เลยตัวนี้คราวนี้ก็เอาไปให้คุณแม่คุณแม่ก็บอกว่าลองทานก่อนสิลูกทานยากแม่ไม่เอานะอ้าวเอาละจริงเพราะว่าคอลลาเจนส่วนใหญ่
คนแก่กลัวคาว
ใช่เราก็เลยบอกมาลองทานก็เนี่ยค่ะชงกับน้ำพอแค่ชงนะเรารู้สึกได้ถึงกลิ่นแบบกลิ่นผลไม้ขึ้นมาเลยอ่ะเฮ้ยมันหอมน่าทานอ่ะไม่มีกลิ่นคาวแล้วพอดื่มเข้าไปค่ะมันจะมีรสหวานหน่อยๆแต่ไม่มีน้ำตาลกลิ่นเกินหอมกลิ่นผลไม้ทานได้หลังจากนั้นบอกแม่ขารับรองทานได้สบายมากแล้วพอหลังจากคุณแม่ทานก็ไม่ได้มาบอกหรอกนะว่าทานแล้วดียังไงแต่เราสังเกตว่านางออกจากบ้านทุกวัน
ออกได้แล้วเที่ยว
ใช่คือพอเราเห็นอย่างนี้คือ คุณแม่มีความสุขและส่งคลิปมาโชว์แล้วก็ล่าสุดไปวัดด้วยกันแม่เอาเก้าอี้ไหมคะคุณแม่บอกไม่ต้องเห็นแล้วเราก็มีความสุขไงเราอยากจะบอกว่าปัญหาเหล่านี้ค่ะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้สูงวัยเอิร์กบอกได้เลยว่าเกือบทุกคนเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่บางคนอาจจะมาเร็วบางคนอาจจะมาช้าแต่อย่างที่บอกผู้หญิงใส่ส้นสูงหรือว่าผู้หญิงที่มีบุตรมีลูกก็อาจจะมาเร็วกว่าหรือออกกำลังกายหนักๆแบบผิดวิธีมาก็อาจจะมาเร็วกว่าดังนั้นไม่ต้องห่วงค่ะเพราะตัวนี้เนี่ยเอิร์กทานเองแล้วเอิร์กให้คุณแม่ทานมาแล้วนั่นก็คือ CC Calcium and Collagen ก็เลยอยากมาแนะนำโดยเฉพาะในช่วงปีใหม่แบบนี้อยากแนะนำจริงๆเพราะมันไม่ได้มาแค่คุณภาพที่ดีแต่มาด้วยราคาที่ดีมากด้วย อันนี้บอกก่อนเลยปกตินะ CC Calcium and Collagen ปกติ 2 กล่องราคาอยู่ที่ 2,400 บาทแต่วันนี้ค่ะแจกผู้หญิงด้วยกันต้องราคาพิเศษให้ในราคาแค่เพียง 2 กล่องนะ 1,790 บาทแต่พิเศษไปกว่านั้นถ้าหากว่ากดทัน 50 สายนะคะเอิร์กแถมให้ฟรีอีก 2 เป็นทั้งหมด 4 กล่องในราคาแค่เพียง 1,790 บาท ใช่คุณฟังไม่ผิด 4 กล่อง 1,790 แต่กดให้ทันนะคะ 02-030-0033 ฟังอีกทีนะคะ 02-030-0033 หรือไลน์ไป @ ก่อน TSM99 ให้แค่ 50 ท่านแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่ารีรอกดด่วนเลย อีกอย่างหนึ่งที่เอิร์กชอบคือเราเองก็เป็นคนทานคอลลาเจนมาก่อน บางครั้งเคยทานอ่ะที่มันอยู่ในรูปแบบของกระป๋องอ่ะตักไปตักมาครึ่งกระป๋องกินไม่ได้แล้วเพราะชื้น แต่อันนี้ใช่ตัวนี้ค่ะ ข้างในเป็นซอง สะดวกพกพามากสมมุติว่าเราเดินทางอย่างในช่วงนี้มีวันหยุดเยอะๆ ก็ได้พกกันไป คุณแม่นี่ก็ชอบมากเพราะไม่เคยอยู่บ้านไงก็พกไปสิติดตัวไปเลยสะดวกค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นที่เราสามารถมอบสุขภาพดีๆ ให้กับคนที่เรารักได้ และมอบให้กับตัวเองได้นะคะ ปีใหม่แล้วสุขภาพสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นวันนี้ฟังดีๆนะคะ เอิร์กจะย้ำให้อีกรอบหนึ่งปกติถ้าซื้อ 2 กล่องเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,400 บาท แต่วันนี้เอิร์กให้ราคาพิเศษคือ 1,790 แต่ถ้าคุณกดทัน 50 สาย คุณจะได้ 2 แถม 2 เป็นทั้งหมด 4 กล่อง ในราคาแค่เพียง 1,790 บาทเท่านั้น หมายเลขค่ะ 020300033 ย้ำอีกครั้งนะคะ 020300033 หรือไลน์ไป @tsm99 ไม่มีค่าส่งไม่มีอะไรอีกแล้ว เอิร์กอยากจะบอกว่าเอิร์กทานเอง เอิร์กก็ต้องเลือกแล้ว แต่นี่เอิร์กเลือกให้คุณแม่ทาน เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมทุกคนสบายใจได้เลย 020300033 กดให้ทัน 50 สาย เพราะในราคา 1,790 บาท คุณจะได้ CC แคลเซียมและคอลลาเจนไปถึง 4 กล่องด้วยกัน แต่ถ้าโทรไปสายไม่ว่างไลน์ไปทิ้งไว้เลยนะ @tsm99 ส่งให้ฟรีด้วยค่ะ
นี่ทานง่ายด้วยนะคะ
ใช่
ผลไม้สับปะรดเนี่ยโอ้โห
จริง ชงปุ๊บก็หอมแล้ว
ของขวัญอะไรก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
มีเรี่ยวมีแรงขอให้ทุกท่านสุขภาพดีค่ะ ขอบคุณน้องเอิร์คค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
เอามาดูนะคะ วันนี้เรามี
คำคมการรอคอยเงินเดือนมันนานนะ เหมือนรอคอยคนรักไม่กลับมาสักทีเลย
ไอ้เพื่อนอันไหนมันรอนานกว่ากันวะระหว่างรอคนรักกับรอเงินเดือนเนี่ย
อะไรสำคัญกว่ากันเอางี้ดีกว่า
เงินเดือน
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดนะคะ ไม่เจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์นะคะช่องวัน 31 วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ